คุณมดผมไปทำงานที่ต้นไม้กลับมาแล้วนะครับ ได้เลเวลเพิ่มด้วย ดูซิผมเป็นนิสัยปลูกนะครับ ตอนนี้เลเวล 65 แล้ว นะ ได้ฟีเจอร์เพิ่มประสบการณ์เวลาทำงานนะครับ รับเลย นะครับ เพื่อนๆเข้าต้นไม้กันได้เลเวลไหนกันนะครับ เข้าทันหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะ ให้ดูเทคนิคการเข้าต้นไม้ให้ได้ งานแรกนะครับ งานแรกซึ่งมันจะได้ ค่าประสบการณ์เยอะสุด นะ เดี๋ยวมาดูกันครับ
9 8 7 6 5 4 3 2 1 กด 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 เรียบร้อย ส่งทันนะครับ วิธีการง่ายๆครับ แต่ต้องอาศัยจังหวะที่เป๊ะจริงๆเท่านั้น